สวัสดีครับผมแอดเดย์นะครับ วันนี้แอดก็จะมารีวิวสินค้าใหม่นะนี่ที่ตั้งให้ดูเลยเป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับที่ออกใหม่ของทาง Signo นะครับนี่เป็นคีย์บอร์ดใหม่เลยนี่กล่องตั้งอยู่ตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวคีย์บอร์ดนะครับที่อยู่ในกล่องนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาดูรายละเอียดบนกล่องดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเรามาดูรายละเอียดบนกล่องกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับที่ออกใหม่ของทาง Signo มีสวิตช์ให้เลือกทั้งหมด3สีนะครับไอตัวนี้เป็น blue เลือกออกมาเป็น red แล้วก็ brown นะครับมีเป็น red blue brown สวิตช์นะครับส่วนการกดเป็นยังไงเดี๋ยวแอดแกะกล่องอีกทีนะแต่ตอนนี้ดูรายละเอียดบนกล่องกันดีกว่าอย่างแรกครับคีย์บอร์ดตัวเนี้ยอยู่ในซีรีส์ของนี่ signo E-Sport นะ signo E-Sport เนี่ยจะรับประกัน2ปีนะครับนี่มีเขียนด้วยว่ามี macro โปรแกรมนะครับคีย์บอร์ดตัวเนี้ยมี macro นะแล้วก็มีไฟนะครับเขียนเป็น mini RGB นะครับ mini RGB คืออะไร คือแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมมีรูปคีย์บอร์ดอยู่เนี่ย ไฟอ่ะเราจะปรับให้มันเป็นหน้าเดียวแบบสีเดียวกันทั้งอันไม่ได้นะครับไฟจะถูกซิค่ามาอย่างนี้ครับตรงนี้เป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยสีฟ้า นะครับมันจะถูกกำหนดอย่างนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับทำได้แค่เปลี่ยนโหมดนะอย่างนี้จะเรียกว่า mini RGB นะครับคำจำกัดความของเรานะแล้วก็นี่เขียนว่า2 year warranty นะครับก็คือคีย์บอร์ดรุ่นเนี้ยประกัน2ปีนะครับมี20โหมดไฟนะเนี่ย20โหมดไฟแล้วก็นี่ สวิตช์นะครับของคีย์บอร์ดตัวเนี้ยกดได้50 ล้านครั้งนั่นเองนะ50 ล้านครั้งเพราะว่าตัวเนี้ยเป็น Mechanical แบบทองแดงนะจะกดให้50 ล้านครั้งนั่นเองนะ แล้วก็นี่มี 12 ปุ่มนะครับปุ่มก็คือปุ่มพวกคีย์ลัดหรือ multi นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นปะแล้วก็มานี่เนี่ยครับเราสังเกตได้ไงว่าตัวคีย์บอร์ดตัวเนี้ยเป็นสวิตช์อะไรให้ดูจากบนกล่องนะครับของทาง Signo จะดูจากตรงกล่องได้เลยอันนี้เป็น blue switch นะ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็อาจจะเป็นสีแดงหรือถ้าเป็นสวิตช์อื่นอาจจะเป็นสีแดงมันก็จะเขียนตรงนี้ว่า red switch นะครับแต่ตัวกล่องเนี่ยเป็น blue switch นั่นเองนะครับแล้วก็นี่ครับ เขียนบอกกันนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวเนี้ย hot swap ได้นะครับใช้งานได้ทั้งเนี่ยครับ3 pin และ5 pin เลยก็คือ ลูกค้าครับหรือว่าท่านใดที่ซื้อไป นะไม่ต้องบัดกรีหรือว่าเอาขั้วบัดกรีออกก็คือแค่ดึงสวิตช์ออกมาปึ๊กแล้วก็เสียบสวิตช์อันใหม่เข้าไป ทั้ง3 pin และ5 pin เลยนะครับก็ใช้งานได้แล้วเดี๋ยวแอดไปสาธิตให้ดูอีกทีนะครับตอนแกะกล่องนะ ชื่อมันก็คือนี่ครับชื่อรหัส kb 721 นะครับ marteus นะครับ marteus หรือ marteus ก็ได้นะ แอดอ่าน marteus แล้วกันนะ marteus นะ หน้ากล่องจะมีประมาณนี้นะครับเรามาดูด้านหลังด้านหลังก็จะมีบอกนะครับด้านนี้นะเนี่ย มีบอกว่าเป็นคีย์ลัดต่างๆนะครับการเปลี่ยนโหมดไฟนะครับการกดปุ่มคีย์ลัดเบื้องต้นในที่มีเฉพาะในคีย์บอร์ดนะครับว่ากดยังไงบ้างก็มีบอกหมดครบถ้วนเลยนะด้านหลังนะ แล้วก็นี่ครับมันจะเป็นหน้าตาคีย์บอร์ดแบบวางแบบเป็นแนวนอนนะครับเป็น layout นะสังเกตไหมครับว่าตรงเนี้ยเห็นปะ มันจะเหมือนลอยๆขึ้นมาเนี่ยเห็นปะ ค่อยไปดูตัวคีย์บอร์ดแล้วกันก็คือคีย์บอร์ดตัวเนี้ยเป็นโบแบบลอยนะแล้วก็มีตัวนี้ครับเป็นสเปคคร่าวๆนะครับเนี่ยของทางคีย์บอร์ด แอดอธิบายเบื้องต้นไปแล้วกันนะครับจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะก็คือ key switch ก็คือสวิตช์ของคีย์บอร์ดนะครับเป็น Mechanical Switch นั่นเองนะครับเนี่ยเขียน Mechanical นะครับใช้งานกดนะครับได้มากสุดถึง50 ล้านครั้งนะครับซึ่งกดเกินกว่านี้พังหรือเปล่าแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคย test ตัวเองนะแต่ว่าทางโรงงานก็ test มาให้แล้วว่ามาประมาณนี้ถึงพังอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย backlighting นะครับหรือไฟคีย์บอร์ดก็เป็นแบบที่แอดบอกเป็น mini RGB ไฟนะครับมี 20 โหมดด้วยกันที่มันเขียนต่อนะครับแล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันคือปุ่มลัดนั่นเองก็คือมัลติเดียนะของมันก็คือ 12 คีย์ นะครับ Anti Ghosting นะครับก็คือการกดพร้อมกันนะครับได้ ทุกปุ่มบนคีย์บอร์ดแล้วครับก็คือ104 คีย์นั่นเองนะครับคือกดพร้อมกันได้หมดทั้งคีย์บอร์ดเลยไม่จำเป็นต้องไปกดตามนี้ตามนี้หรือว่ากดเท่านี้เท่านี้มันถึงจะกดได้นะอันนี้กดพร้อมกันได้ทุกปุ่มเลยก็คือใครเขาจะไปกดพร้อมกันบนคีย์บอร์ดทุกปุ่มเนี่ยเล่นคนเดียวคงไม่พอแน่นอนนะแล้วก็นี่ครับ Hot Swap มันเขียนตรงนี้นะ Hot Swap ที่แอดมือแอดชี้เนี่ยมันได้ทั้ง3 pin และ5 pin นะครับ สวิตช์ของตัวเจ้าตัวนี้นะเป็น Outemu นะ Outemu สวิตช์นะครับเนี่ยมีเขียนอยู่แล้วประเภทของสวิตช์มันนะครับใช้งานได้ทั้ง3 pin 5 pin นะครับเราก็สามารถไปแต่ง keycap ของเราเองได้นะครับว่าอยากเปลี่ยนนะสมมุติเราซื้อ blue ไปอยากเปลี่ยนเป็น red อย่างนี้อยากเปลี่ยนเป็น brown อย่างนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เองนะ หัวเชื่อมต่อนะครับหัวเชื่อมต่อของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น USB 2.0 นั่นเองนะครับหรือว่า Type A ที่เราเรียกกันนะสายนะครับเนี่ย สายก็เป็น นี่นะครับ rubber cord นั่นเองก็คือสายเป็นสายยางนะ แล้วก็ความยาวสายอ่ะมันอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับนี่ 1.8 เมตรแล้วก็มีพวกขนาดนะครับขนาดตัวคีย์บอร์ดก็จะบอกว่ากว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักนะอันสุดท้าย น้ำหนักอยู่ที่ 685 G ก็คือ 685 กรัมก็คือยังไม่ถึงกิโลเลยกิโลนึงก็คือ กิโลกรัมนะไม่ใช่กิโลอย่างอื่นนะ กิโลกรัมก็คือ 1,000 นะครับถึงได้1กิโลกรัมนะครับแต่อันเนี้ยยังไม่ถึง1กิโลนะคีย์บอร์ดตัวนี้ก็ถือว่าเบามากเลย แล้วก็ตรงนี้ อันเนี้ยแอดแนะนำเลย macro ตัวเนี้ยดีมากเหมาะสำหรับพวกสายแบบต้องใช้ macro หนักๆเลยอ่ะแอดแนะนำคีย์บอร์ดตัวนี้เลยนะเพราะว่ามันดีมาก นะ แล้วก็มีบอกด้วยนะครับว่าเราจะโหลด macro ตัวเนี้ยได้จากไหนก็มีเว็บบอกนะครับเนี่ยเป็น signo E-Sport นะครับแล้วก็ไปที่ Support แค่นั้นเองแล้วก็เราก็ ไปต่อได้มันไม่ยากแล้วทีเนี้ย แล้วก็มีนี่ครับมีแฟนเพจเป็น signothailand นะครับท่านมีปัญหาอยากเคลมสินค้าหรืออะไรก็เข้าไปสอบถามได้หรือว่าอยากได้สเปคสินค้าอยากซื้อของต่างๆหรือ อยากรู้ว่าคีย์บอร์ดทำอะไรได้บ้างประมาณนี้นะครับเผื่ออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบเจาะลึกอะไรอย่างเงี้ยก็ทักไปได้ นะครับแล้วก็นี่เห็นมาแดงๆเป็นสัญลักษณ์ของ YouTube นั่นเองก็เป็น signo E-Sport นะครับ พิมพ์ไป signo E-Sport ก็เข้าไปในช่องของเราก็คือเราจะมีรีวิวต่างๆนะครับสินค้าของเราให้ครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็ สอนวิธีใช้งานต่างๆแล้วก็พวกโปรแกรม macro เนี่ยก็จะมีสอนเบื้องต้นนะครับแบบให้ครบถ้วนเลยนะ อันนี้ก็เป็นพวก QR code นะครับก็ อันเนี้ยคีย์บอร์ดของเราครับรองรับทุก Windows นะครับก็คือใช้งานได้ทุก Windows นั่นเอง ส่วนโปรแกรม ถ้าใช้งาน Windows ใช่ไหมใช้งานได้หมดเลยนะแต่ถ้ามันไปใช้แบบพวก OS อะไรเงี้ย หรือ iOS ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าโปรแกรมเรารันเฉพาะใน Windows เท่านั้นนะ บอกก็จะพูดคร่าวๆนี่พูดรายละเอียดซะเต็มเลย <laughs> ข้างหลังนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูนะครับว่า คีย์บอร์ดหน้าตาเป็นยังไงและมันทำอะไรได้บ้างนะครับไปดูกันเลยเดี๋ยวแอดมาแกะกล่องให้ดูนะครับแกะมาทุกตัวเลยแล้วกัน ของนะครับอย่างแรกก็ ใบประกัน <laughs> ซึ่งถ้าเป็นของ Signo ก็มีใบประกันนะครับถ้าเป็น e-sport ก็จะมีหมดทุกรุ่นนะ รบกวนกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ ฉีกแบ่งครึ่งนะครับแล้วก็ส่งในส่วนของบริษัทมาไม่ต้องติดสแตมป์นะครับหรือ ท่านใดนะครับรอก็ได้นะครับ รอส่งพร้อมตอนเคลมของไว้นะครับแล้วก็แนะนำให้เก็บพวกใบเสร็จหรือหลักฐานการซื้อไว้นะครับซื้อออนไลน์ก็ดูประวัติการซื้อขายได้ นี่สติ๊กเกอร์ e-sport มีทุกรุ่นอยู่แล้วนะ เราให้ดูด้านในก่อน เนี่ยครับตัวข้างในคีย์บอร์ดมีอย่างนี้ตัวคีย์บอร์ดก็จะมีแบบ ฟอง รองมาให้อย่างดีนะนี่แล้วก็นี่ ที่ดึง keycap แล้วก็ดึงสวิตช์นั่นเอง ทั้ง3ตัวนะแต่ว่าเดี๋ยว แอดให้ดูตัวคีย์บอร์ดนะครับเริ่มจากตัวเดียวกันแล้วกันเดี๋ยวเลือกสวิตช์เราค่อยมาดูอีกทีนะว่า มันเป็นยังไง เรารีวิวจาก blue switch แล้วกัน ให้ดูตัวคีย์บอร์ดนะครับนี่เห็นไหมครับว่า ตัว layout อ่ะ เป็นแบบ full size 104 ปุ่มนะครับแล้วก็นี่เป็นโม ลอยนะครับซึ่ง โมปุ่มลอยมันทำความสะอาดง่ายนะครับนะเราแค่ดึงสวิตช์ออกมาแล้วก็ปัดหรือว่าเราหาแปรงมาปัดปัดปัดก็จบแล้ว นี่คือหน้าตาของมันนะอันนี้ก็คือเป็นไฟลอดภาษาอังกฤษนะ ไฟลอดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วยกันนะครับนี่ลอดทั้งคู่นะ ลอดทั้งคู่เลยนี่ข้างบนเป็นประมาณนี้ตัวคีย์บอร์ด ด้านหลัง นี่ครับก็จะมีชื่อรุ่นแล้วก็ สติ๊กเกอร์วอยนะครับปรับได้ระดับเดียวนะเนี่ยดันขึ้นมาระดับเดียว วางอย่างนี้1 step สายเป็นยางนะครับเส้นอย่างนี้เลยประมาณนี้นะครับหัวเชื่อมต่อเป็น USB เนี่ย 2.0 นั่นเอง ตัวคีย์บอร์ดเราหมุนดูรอบหนึ่ง นี่นะ นี่ แล้วก็ นี่นะครับตัวคีย์บอร์ด ก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็น blue switch เราดึง keycap ขึ้นมาเลยปึ๊บ เราดึงให้4ปุ่มแล้วกัน ให้ แอดจะให้ฟังเสียง ว่า เสียงแต่ละอันมันต่างกันยังไง ขออนุญาตดึงปุ่มแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ blue switch นะครับลองฟังเสียงดู นี่นะมาใกล้ๆ เนี่ยนะครับ blue switch เนี่ยครับมันจะมี2จังหวะนะครับเป็น clicky นะ เห็นป่ะมันจะมีเสียงคลิกหนึ่งก่อนแล้วก็กดจบไม่ได้อย่างที่ ใครชอบการกดมันๆเนี่ยแนะนำ blue switch เลย blue switch ประมาณนี้นะต่อไป red switch นี่นะ เสียงตัว red switch จะมีประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยดังนะ เนี่ย red switch กดให้ดู ส่วนเสียงที่มีอ่ะเนี่ย เสียงเนี้ยคือตัว keycap มันไปกระทบกับตัวแผ่นหน้านะผิวหน้าของตัวคีย์บอร์ดนะเนี่ยมันเลยทำให้มีเสียงนี้ red switch เสียงประมาณนี้ต่อไปเป็น brown นะครับ brown มาเป็นลูกครึ่งระหว่าง blue switch กับ red switch นั่นเองนะครับเสียงจะประมาณนี้นะ มันมี2จังหวะเหมือน blue นะครับแต่ว่าเสียงประมาณ red นะ เรากดตัวนี้ให้ดูตัวเลขศูนย์นะ อันนี้เสียงของ brown นะครับเป็น keycap กระทบกับตัวแผ่นหน้านะคีย์บอร์ด นั่นเอง ต่อไปครับเป็นเสียบไฟให้ดูนะครับว่าไฟเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับตัวนี้นะครับแอดเสียบไฟให้ดูนะ ไฟนะครับจะเป็นมินิ RGB นะมันก็จะไล่ตาม โทนสีอย่างนี้นะ แดง เหลือง อันนี้เป็นเขียวอันนี้เป็นน้ำเงินฟ้าม่วงแล้วก็ชมพูอันนี้คือมินิ RGB นะครับเราไม่สามารถไปปรับให้มันเป็นไฟเดียวทั้งแถบได้นะครับ ไฟมันจะถูกกำหนดค่ามาแล้วนะทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่เปลี่ยนโหมดนะครับ นะ แล้วก็ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเกี่ยว เดี๋ยวจะเปลี่ยนโหมดไฟให้ดูนะครับ กดนี่นะ อุ้ยมือก็เกี่ยวไม่เลิกเลย นี่นะครับปุ่มฟังก์ชันตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ประมาณนี้แล้วกันไฟนะครับเนี่ยอย่างนี้นะไฟก็ถูกนี่สวยตามนี้นะครับเป็นมินิ RGB เปลี่ยนโหมดไฟต่อ อันนี้เป็นโหมดเหมือนฝนดาวตก นี่เป็นเวฟนะ อันนี้กด แล้วมันจะเป็นแบบอะไรนะเป็นดาวกระจายออกไปเนี่ย นี้เป็นกด เป็นแถบ อันนี้กดปุ่มไหนไฟก็จะขึ้นปุ่มนั้นนะครับ เนี่ยครับกดปุ่มเดียวแล้วกระจาย โหมดไฟก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เดี๋ยวขออนุญาตยกขึ้นมา ล็อกคีย์บอร์ดก่อน น่าจะล็อกไม่ได้งั้นเอาเป็นตัวอื่นแล้วกัน ตัวนี้หลบไปก่อน แอดจะดึงสวิตช์ให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะ อันนี้หลบไป เนี่ยอย่างที่บอกนะครับคีย์บอร์ดเป็น hot swap นะ เราต้องดึงคีย์บอร์ดออกเราต้องดึงสวิตช์ออกได้นะ วิธีดึงนะ ให้เราค่อยๆดึงนะครับไม่ใช่ดึงพรวดออกมาทีเดียวนะครับเราก็จริงๆเราล็อกตามนี้ก็ได้นะ เนี่ย แล้วค่อยๆโยกมันนะ <coughs> ต่อไปนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคีย์บอร์ดมัน hot swap ได้นะครับก็เดี๋ยวมาแกะสวิตช์ให้ดูนะครับว่ามันเป็นไงอุปกรณ์ก็แนะนำให้หาไขควงที่เป็นปากแบนนะครับอันนี้ จะใหญ่ไปหน่อยเอาอันหาที่เล็กกว่านี้นะครับจะแกะง่ายกว่านะ ก็ เบื้องต้นนะครับเรางัดรอบๆมันนะเนี่ยมันจะมีฐานมันเราค่อยๆงัดรอบๆมัน ให้มันดันขึ้นมาก่อนนะเนี่ย ค่อยๆดัน ทั้ง4มุมนะครับมันจะหลุดง่ายอยู่นะ เห็นไหมครับแกะมาแล้วนี่ สวิตช์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะมีทองแดงสองข้างแล้วก็ตรงนี้ตรงหนึ่งเป็น3 pin นะครับนี่นะ3 pin อย่างที่แอดบอกว่าคีย์บอร์ดเนี่ย hot swap ได้ นี่นะครับอย่างที่แอดบอกว่าคีย์บอร์ดมัน hot swap ได้นะครับมันจะใช้งานได้ทั้งหมด3 pin และ5 pin อันนี้คือ เนี่ยนับดู1 2 3 4 5 5 pin ก็ได้3 pin ก็ได้นะครับ3 pin ก็ยัดตามนี้คีย์บอร์ด hot swap ได้เราสามารถเอา keycap นี่นะสวิตช์มัน แล้วก็ทองแดงเนี้ยอันนี้คือ3ขานะครับ1 2 3มีทองแดง2แล้วก็ขาตรงกลางมัน1นะครับนี่นะเห็นปะ อันนี้สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับอย่างคีย์บอร์ดเงี้ย เราก็ใส่ให้มันตรงกันนะครับดูด้วยนะว่าทองแดงมันตรงป่ะถ้าทองแดงตรงแบบถ้าเราชินหน่อยเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยเนี่ยคือใช้งานได้ปกติตัวคีย์บอร์ดนะครับฟังก์ชันนี้ไฟแบบนี้นะครับราคาอยู่ที่690นะครับ690นะ hot swap ได้ใช้งานได้ทั้ง3 pin 5 pin สายเป็นแบบสายนะครับถอดไม่ได้นะ ส่วนเรื่องโปรแกรมเดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง คลิปแล้วกันนะข้างล่างคลิปมันจะมีสอนการใช้งานโปรแกรมต่างๆแล้วก็ซอฟต์แวร์ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็ใต้ลิงก์ครับเดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันตัวคีย์บอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้นะที่แอดแกะกล่องให้ดูแล้ว ทั้งไฟเรื่องสวิตช์ที่มี3สวิตช์นะเป็น red switch blue switch แล้วก็ brown switch นั่นเองนะก็แอดเอาให้ดูเรียบร้อยแล้วโดยรวมนะครับนะโดยรวมนะครับสเปคขนาดนี้คุณภาพขนาดนี้ครับราคาอยู่ที่690เท่านั้นเองนะครับประกัน2ปีด้วย690ประกัน2ปีนะ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับก็เราเริ่มกระจายสินค้าไปแล้วตามส่วนต่างๆนะครับตามศูนย์ไอทีทั่วไปพวกชั้นนำนะครับ แต่ว่าถ้าอยากหาให้ได้แน่นอนก็คือไปทางออนไลน์ดีกว่าครับพวก Lazada Shopee อะไรเงี้ยหรือว่าพวกช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับของแบรนด์พวกขายพวกอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะเราก็มีแล้วก็เดี๋ยวแอดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้ามีสินค้าใหม่มาก็จะพบกับแอดแน่นอนนะครับแอดเดย์นะสวัสดีครับ